สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับการรีวิวคอมเมนต์ของชาวไทยและชาวต่างชาติ วันนี้เราจะมาดู รีแอคชั่นของชาวต่างชาติที่เข้ามาเที่ยวไทยเป็นครั้งแรก โดยชาวต่างชาติท่านนี้มีชื่อว่าเจสัน โดยเขาได้พูดถึงประเทศไทยเอาไว้หลายอย่างเลยทีเดียว โดยเจสันบอกว่ากรุงเทพมีความรู้สึกเหมือนเป็นเมืองเก่า แต่ในขณะที่เรากำลังมองดูอาคารที่อยู่ด้านหน้า แต่ด้านหลังกลับมีโครงสร้างพื้นฐานใหม่ขึ้นมากำลังสร้างขึ้นรอบๆเป็นการผสมผสานที่แปลกและน่าสนใจดี ฉันเริ่มต้นค่ำคืนที่ถนนราชดำริ ก่อนอื่นเลย ฉันต้องซื้อเบียร์สิงห์ท้องถิ่นจากเซเว่นอีเลฟเว่นที่มีอยู่อย่างมากมายในกรุงเทพ จากนั้นฉันก็ตกลงกับคนขับตุกๆเพียงเพื่อพาเราไปถนนข้าวสาร หลังจากนั่งรถผ่านถนนใหญ่ในกรุงเทพอย่างบ้าคลั่ง ในที่สุดเราก็มาถึงถนนข้าวสารอันเลื่องชื่อ ในทันใดนั้นสายตาของฉันก็ถูกดึงดูดไปที่แผงขายอาหารที่น่าสนใจ และเจสันยังลองกินแมลงป่อง และเขายังบอกอีกว่าแมลงป่องค่อนข้างกรอบ และมีรสชาติน้อยมาก ทาราทูล่าดีกว่ามาก ด้วยรสชาติที่มีความหวานเล็กน้อย ฉันไม่แน่ใจว่านั่นคือซอสที่พวกเขาใส่ลงไปหรือเปล่า หลังจากที่เขากลับที่พัก เจสันก็บอกว่าช่างเป็นค่ำคืนที่ดีเลย หวังว่าจะได้กลับมาที่ประเทศไทยอีกครั้ง เพราะประเทศไทยเป็นประเทศที่สวยงาม และผู้คนยังน่ารักอีกด้วย จากคลิปวิดีโอของเจสันที่มาเที่ยวไทยเป็นครั้งแรก ก็มีทั้ง เอฟ ซี ชาวไทยและชาวต่างชาติมาคอมเมนต์เอาไว้มากมาย เราไปฟังความคิดเห็นของทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติดูกันนะครับ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง เรามาเริ่มจากความคิดเห็นของชาวไทยกันก่อนเลยนะครับ โดยคนแรกมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า คุณควรใช้บริการ Grab หรือว่าแท็กซี่มีมิเตอร์ ถูกกว่า เพราะตุ๊กๆยังคงใช้ระบบจราจรต่อรอง ความคิดเห็นคนไทยท่านต่อมานะครับ คุณใจดีมากเลย ฉันขอให้คุณเจอแต่คนดีๆตลอดคลิปนะคะ ความคิดเห็นชาวไทยท่านถัดมาครับ ติดตามอยู่นะครับ เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปให้สุดยอดกว่านี้นะครับ ขอให้คนดูล้านวิวต่อไป อยากดูพี่ทำคลิปกิน เพราะคนไทยชอบดูคนกินมาก และสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆใกล้กทมมาก แนะนำเสนอการท่องเที่ยวโดยรถไฟ เช่น จากกรุงเทพไปกาญจนบุรี ขึ้นรถไฟจากหัวลำโพงไปเชียงใหม่ ขึ้นรถไฟจากหัวลำโพงไปพัทยา ราคาถูกมากและปลอดภัย ความคิดเห็นชาวไทยท่านต่อมาครับ ขอบคุณที่มาเที่ยวเมืองไทย ความคิดเห็นชาวไทยท่านต่อมาครับ คุณต้องลองสัมผัสท้องถิ่น คุณจะได้สัมผัสกับวัฒนธรรม มากกว่าสถานที่ที่เป็นเพียงการเที่ยวชม ฉันจะรอคลิปใหม่ของคุณ ความคิดเห็นชาวไทยท่านต่อมาครับ ประเทศไทยมีเซเว่นอีเลฟเว่นมากเป็นอันดับสองของโลก รองจากญี่ปุ่น แต่มีพื้นที่ต่อยูนิตมากกว่า ความคิดเห็นคนไทยท่านถัดมาครับ ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย เที่ยวให้สนุกนะครับ ความคิดเห็นชาวไทยท่านต่อมา สุดยอดเลยค่ะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย ฉันชอบวิดีโอของคุณมาก ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ขอบคุณสำหรับเหล้าไทยที่ให้กับเขา ฮ่าฮ่าฮ่า ความคิดเห็นท่านถัดมา คุณเจ๋งมากที่กินทั้งแมงป่องและแมงมุม ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ยินดีต้อนรับครับพี่ โชคดี มีความสุข ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ยินดีต้อนรับสู่ประเทศบ้าๆของฉัน และความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เที่ยวให้สนุกนะครับ เดินทางปลอดภัย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ คุณตลกและใจดี ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เที่ยวให้สนุกนะคะ คอมเมนต์ท่านถัดมาครับ ยินดีต้อนรับสู่แฮปปี้แลนด์ คอมเมนต์ท่านถัดมาครับ ระยะทาง ห้า กิโล ราคา สามร้อย บาท แพงเกินไป ราคาตุ๊กๆ หรือมอเตอร์ไซค์รับจ้าง แพงสุดสำหรับระยะทางเท่านี้ ก็ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ราคา สามร้อย บาท ถ้าคุณนั่งแท็กซี่มีมิเตอร์ คุณจะไปได้ไกลถึง สี่สิบ กิโล ผมขอแนะนำคุณว่าให้ใช้บริการแกร็บจะดีกว่า ความคิดเห็นท่านถัดมาครับ ยินดีต้อนรับ ขอบคุณที่มาเที่ยวประเทศไทย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ผมว่าผมเจอสาวประเภทสองหลายคนแล้วนะในคลิป แต่สงสัยพี่ชายแกจะแยกไม่ออกมากกว่า ผมคนไทยยังเคยโดนสาวสองหลอกว่าเป็นผู้หญิงแท้เลย สาวสองนี่แทบไม่ต่างกับผู้หญิงเลยทีเดียว เดี๋ยวก็ชิน ความคิดเห็นท่านถัดมาครับ สวัสดีครับ ผมชอบคุณ คุณนี่สุดยอดมาก ตลกมาก ตอนคุณนั่งมอเตอร์ไซค์นี่ตลกมาก คุณเป็นคนไทยได้แล้วนะครับ และต่อไปเราไปฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติกันนะครับ มาเริ่มจากความคิดเห็นของท่านแรกเลยนะครับ โดยท่านนี้ได้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ถ้าไม่อยากให้โดนหลอก ให้ใช้บริการแท็กซี่จะดีกว่า ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ คุณบอกความแตกต่างระหว่าง lady กับ ladyboy ในประเทศไทยได้ไหม ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันแน่ใจว่าคุณเคยเจอพวกเขาแล้ว แต่คุณไม่สามารถบอกได้จนกว่าคุณจะได้คุยกับพวกเขา ความคิดเห็นท่านถัดมาครับ ทำไมไม่ไปพัทยา มี ladyboy สวยๆมากมาย คุณจะไม่เชื่อสายตาของคุณ ความคิดเห็นท่านถัดมาครับ ค่ารถตุ๊กๆและมอเตอร์ไซค์แพงมาก คุณควรนั่งแท็กซี่ ค่าโดยสารประมาณ หนึ่งร้อย บาท ความคิดเห็นท่านถัดมาครับ กฎของ YouTube ห้ามโชว์เครื่องดื่ม ฉันพูดแบบนี้ เพราะฉันหวังดีกับคุณ ฉันรักคุณ ขอบคุณ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ คนไทยไม่เคยกินแมงป่อง มันสำหรับนักเดินทาง ความคิดเห็นท่านถัดมาครับ คุณจะมองไม่เห็นสาวประเภทสอง แม้ว่าเขาจะตบหน้าคุณก็ตาม มีบางคนที่ฉันเห็นในคลิปวิดีโอของคุณเมื่อเดินผ่านไป ความคิดเห็นท่านถัดมาครับ นักท่องเที่ยวทุกคนถูกหลอกโดยตุกๆ และมอเตอร์ไซค์รับจ้างในประเทศไทย ไม่ต้องกังวล ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ หากคุณต้องการเห็น ladyboy บนถนนตลอดทั้งคืน เพียงไปแค่ย่านนานาที่สถานีรถไฟ บี ที เอส นานา ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากสถานีรถไฟหลังสวนชิดลม ความคิดเห็นท่านถัดมาครับ เป็นความจริงที่คนไทยไม่ใช้ตุกๆ เพราะราคาไม่มาตรฐาน และตุกๆที่คุณได้ก็แพงมาก ความคิดเห็นท่านถัดมาครับ สามร้อย บาทมันแพงมากสำหรับค่าตุกๆ ความคิดเห็นท่านถัดมาครับ น่าสนใจ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ คุณควรมีแอปพลิเคชัน Grab ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ แท็กซี่มิเตอร์ดีกว่าตุกๆ เพื่อความปลอดภัยของเงินของคุณ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ รถตุกๆไปถนนข้าวสารแพงมาก ราคาปกติ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาท คุณโดนหลอกแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ขอวิดีโอเพิ่มเติม ความคิดเห็นท่านถัดมาครับ ฉันเชื่อว่าคุณน่าจะเคยเจอกระเทยตัวเป็นๆมาก่อน แต่ว่าคุณแยกพวกเขาออกจากผู้หญิงจริงๆไม่ได้ ฮ่าฮ่าฮ่า ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ backpacker ไม่สามารถซื้อเครื่องดื่มให้สาวประเภทสองได้ คุณจะพบสาวประเภทสองในโซนบาร์ตรงสุขุมวิท นานาพลาซ่า และซอยคาวบอย หรือพัทยาที่มีผู้เกษียณอายุผู้มั่งคั่งไป ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ผู้ชายที่กำลังเอาแขนโอบกอดคุณ และกำลังร้องเพลงนั่น เป็นเพลงที่มีวิญญาณร้าย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ คุณไม่เจอสาวประเภทสอง เพราะคงไม่ต่างกัน ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ไอ้มอเตอร์ไซค์รับจ้างน่าขยะแขยงมาก ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ คุณจ่ายแพง รถตุ๊กๆหรือจระเข้ เนื้อสัตว์เพียงแค่เพื่อจ่าย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท และ ห้าสิบ บาทสำหรับจระเข้ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ มอเตอร์ไซค์โกง เขาคิดเงินคุณเยอะ ครั้งหน้าใช้แกร็บไบค์ดีกว่า ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ คุณมาจากประเทศอะไร แล้วคุณจอห์นสันก็ได้มาตอบใต้คอมเมนต์เอาไว้ว่า ผมมาจากประเทศอังกฤษ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ไม่มีอะไรพิเศษ เฉพาะอาหารข้างถนนและเสื้อผ้า ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ Lady Boy สีลมซอยสี่ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ คุณควรต่อรองราคารถตุกๆ สี่ร้อย บาท ซึ่งแพงเกินไป ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ฉันไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมคุณถึงคาดหวังว่าจะเจอสาวประเภทสองทุกๆที่ที่คุณไปในประเทศไทย แต่ว่าคุณต้องการพบเจอพวกเขาส่วนใหญ่ ฉันเดาว่าคุณน่าจะพบเจอพวกเขาในพัทยา ฮ่าฮ่าฮ่า ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ Amazing Thailand ประเทศแห่งรอยยิ้ม แล้วก็มาถึงความคิดเห็นท่านสุดท้ายของวันนี้ครับ คุณตลกมาก ฉันดูคุณไปแล้วก็ยิ้มไปด้วย เป็นยังไงกันบ้างครับ อย่าลืมมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปจากทางช่องของเราด้วยนะครับ